เดี๋ยวนี่สิพาไปขาย มันนะครับมื้อนี้ เออ
ของอะไรเยอะ
ฮะ
หา ของทางไหน
เนี่ย
โอ้มีไฟประจำอ๋อต้องครับน้ำไอ้อย่างเนี้ย
อ๋อน้ำก็หลายแต่ว่า
อ๋อ ฝนตกบ้านเนี่ย บ้านอย่างเนี้ย
บ้านเป้าบ้านเป้า
เป้าครับคุณน่ะน้ำบกให้นะ
แม่น
เต็มที่อยู่นะ
มื้อนี้สิไปขายมันมื้อนี้
น้าคือติดกันอยู่ น้าคือติดกันอยู่
ตึบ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  โอ้ย ทันได้มีคนมาเบิ่งจักคนอยู่ เอาเอาเอามันโยกดีแต่รถนะ
โอ้น้ำเบิด
มื้อนี้สิไปขายมันครับพี่น้องมื้อนี้สิไปลงแป้ง เดี๋ยวนี้ราคามันก็สองบาทสามสิบสตางค์ กิโลละสองบาท นี่มันก็หัวน้อยน้อยบ่ใหญ่ดอกเบิ่งเบิ่ง มันหัวน้อยน้อย ใหญ่กว่านิ้วโป้ยน้อยนี่ล่ะเบิ่งนี่หัวมัน โลละสองบาทห้าสิบเออสองบาทสามสิบพุ่นเบิ่งทางอู้ จอดจอดเด้อมันทางแยกทางแยกจอดเด้อชะลอชะลอทางแยก ไปไปไป เออเอา สิสิดับเครื่องติ อ๋อ โอ้เสียวแต่ว่า เสียขับเสียวหลายโซเฟอร์แม่ หยุดหยุดหยุดทางแยกหยุดก่อน ไปขายมัน มันสำหรับบ้านเฮาโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แล่นใกล้แต่บ่เออ เออพุ่นโอ้มีรถ มีเรือพร้อม ภาพบดีสั้นๆแน่พี่น้องเอ้ย อบต กำพี บ้านเป้า ผ่านบ้านเป้าแล้วพี่น้อง เออไปขายมันแล้วเนาะ เออ สวัสดีครับวันนี้สิพาไปขายมัน ขายมันสำปะหลัง ไปโรงแป้งครับมื้อนี้ ราคามันสำปะหลังวันนี้สองบาทสามสิบสตางค์ ไปแล้วไปแล้วไกลอยู่ วิถีบ้านเฮามื้อนี้ไปกู้มัน โลละสองบาทสามสิบตังค์ ไปแล้วรถแล่นไว้แต่ว่า ขอบคุณผู้รับชมยี่สิบคนช่วงนี้ก็ยี่สิบคนแล้วครับขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมพยเดงัวงาม ช่องเดชาอีสานพาเลาะ มื้อนี้จะพาไปรอลงแป้ง อันนี้ห้วยห้วย ห้วยงามงามห้วยมันสะพานข้ามสะพาน โอ้ยรถสั้น เนี่ยล่ะ จืดรถกับ รถกับโบราณค้าคักได้บ่เนาะ เรื่องของเก่งมันเออเออ ขายมันสำปะหลัง เดี๋ยวนี้ครับ เสียงรถปานขี้เครื่องบินล่ะพี่น้องตึ๊ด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  เมืองเห็ดเพิ่นเก็บเห็ดเพิ่นเก็บเห็ดเพิ่นเก็บเห็ดได้หลายหลายเต็มกระตามัน เบิ่งเพิ่นเลี้ยงควายอยู่ข้างทาง บรรยากาศข้างทาง เพิ่น ปานขี้เครื่องบินพี่น้องเสียงตึ๊บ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 หันซ่าซ่า เดี๋ยวว่าจะไปฮอดหมองขาย ห้าโมงแลงหมดละเบิ่งส่ง ตึกตึกตึกอยู่น่ะ อันนี้ฮอดบ้านเป้าแล้วฮอดบ้านเป้าแล้วคน จึบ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  อ้าวขี่เร็วๆเนี่ยลูกพี่ขี่ซ่าแท้ มันบ่ฮอดง่ายเด้นั่นน่ะ ท่านได้ใกล้ฮอดลงแป้งอยู่ โอ้ยเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องฝนตกลิ้น โทรศัพท์จะห้าง เอาไล่สดไว้ซ้ำนี่สักก่อน สวัสดีครับ